ปีศาจแดงแหลกเละกริมบี้เชือดโทษ รูเบนพัง ผีล้มทั้งยวง กริมบี้ทาวน์ทีมจากลีก 2 หรือว่าดิวิชั่น 4 เนี่ยเขียนตำนานสุดอัปยศให้กับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำไปอีกนาน เมื่อเปิดบ้านเขี่ยปีศาจแดงตกรอบคาราบาวครับด้วยชัยชนะจากการโดนจุดโทษสุดระทึก นี่คือความพังทลายที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันเป็นผลพวงจากการวางหมากที่ผิดพลาด นักเตะไร้แรงกระหาย และกุนซือที่ยึดมั่นในปรัชญาแบบหัวชนฝา เรามาไล่เรียงทีละจุดกันว่าทำไมผีแดงถึงโดนทีมระดับลีกล่างย่ำคาบ้านจนหมดสภาพ จาก 11 ตัวจริงพัง รูเบน อโมริมคิดอะไรอยู่ เกมนี้แฟนบอลส่วนใหญ่คาดหวังว่ารูเบน อโมริมจะจัดชุดใหญ่เน้นผลลัพธ์เพื่อเรียกศรัทธากลับคืนมา แต่ผิดถนัดว่าเขากลับเลือกใช้ทีมสำรองและดาวรุ่งหลายตำแหน่งราวกับกำลังทดสอบทีมในเกมอุ่นเครื่อง ทั้งที่สถานการณ์ของสโมสรเนี่ยตอนนี้ไม่เอื้อให้เสี่ยงเลยสักนิด แถมความจริงก็คือต่อให้ส่งทีมชุด 2 ลงสนามนักเตะยูไนเต็ดแต่ละคนก็มีค่าตัวและค่าเหนื่อยมหาศาล สูงกว่าผู้เล่นของกริมบี้หลายสิบเท่า แต่ผลลัพธ์ล่ะ มันไม่เพียงบทขยี้คู่แข่งไม่ได้ แต่ยังโดนวิ่งไล่บี้จนหัวทิ่มตั้งแต่เริ่มเกมอีกต่างหาก แข่งพรีเมียร์ลีก vs ทีมลีก 2 แต่โดนขยี้อยู่ข้างเดียว หน้าขำปนเจ็บใจ นักเตะระดับพรีเมียร์ลีกค่าตัวหลักหลายสิบล้านปอนด์โดนทีมจากดิวิชั่น 4 ไล่บทไล่ชนไล่บุกเหมือนเจอทีมบาร์ซ่าในยุครุ่งเรือง การยืนตำแหน่งหลวมโพลกการวิ่งไม่เต็มแรง และความกระตือรือร้นที่แทบไม่เหลือให้เห็น คือมันไม่ต้องแปลกใจที่ช่วงครึ่งแรกแมนยูไนเต็ดแทบไม่ได้สร้างจังหวะหวาดเสียวอะไรเลย เล่นเยอะแยะบอลมั่วเต็มสนาม นี่คือภาพสะท้อนของทีมที่กำลังขาดทั้งระบบและความมั่นใจ นักเตะในสนามเต็มไปด้วยข้อผิดพลาดพื้นฐาน จับบอลพลาดบ้าง จ่ายแรงไป เบาไป คืนหลังมั่ว วิ่งชนกันเอง เปิดบอลออกข้างฟรี ยิงทิ้งยิงขว้างราวกับปิดตาเตะ ประตูตีเสมอก็ได้มาก็ไม่ใช่เพราะการวางหมากของกุนซือ แต่เป็นเพราะศักยภาพของนักเตะที่เหนือกว่าล้วนๆ พูดง่ายๆตอนนี้เลยก็คือ ไม่มีรูปแบบการเข้าทำอะไรทั้งสิ้น เหมือนเล่นให้จบๆไป โอนาน่าอีกแล้ว นายประตู 60 ล้านปอนด์ที่ยังพังไม่หยุด ใครที่ยังปกป้องอองเดโอนาน่าถึงเวลาต้องเปิดตาดูชัดๆ ประตูแรก เสาแรก มุมแคบที่พี่แกปิดมุมไม่ดี แถมเลือกพุ่งใช้มือเซฟแทนที่จะยกขาบล็อกเหมือนผู้รักษาประตูตัวท็อป แต่กลับทำไม่ได้ ประตูที่ 2 ออกมาตัดบอลกลางอากาศแล้ววืดเต็มๆ เสียฟรีๆ ตอนดวลจุดโทษพุ่งผิดทางแทบทุกลูก อยากถามโค้ชผู้รักษาประตูว่าซ้อมกันแบบไหนครับเนี่ย ปัญหาซ้ำๆจากลูกเตะมุมก็ยังไม่เคยแก้ได้เลย รูเบน อโมริม กุนซือปรัชญาแต่ไร้การปรับตัว ก่อนหน้านี้เคยบอกแล้วว่าไม่มีใครทำร้ายรูเบน อโมริมได้นอกจากตัวเขาเอง การยึดติดระบบและไม่ยอมพลิกแพลงในสถานการณ์วิกฤตคือหายนะชั้นๆ แต่ที่หนักกว่าคือภาพตอนโดนจุดโทษ ในวินาทีที่ลูกทีมต้องการกำลังใจจากโค้ชที่สุด รูเบนกลับนั่งก้มหน้าไม่กล้าดู แฟนบอลหลายคนกำลังตั้งคำถามว่า นี่คือผู้นำของทีมจริงๆหรอ หลังเกมอโมริมก็ออกมาพูดว่า ผมคิดว่าบรรดาผู้นักเตะแสดงออกอย่างชัดเจนแล้วว่าพวกเขาต้องการอะไรในวันนี้ ผมต้องขอโทษแฟนบอลของเรา บางสิ่งที่ต้องเปลี่ยน แต่คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนผู้เล่นถึง 22 คน ฟังดูเหมือนคำพูดที่ดูเหมือนว่ารูเบนอโมริมเจ้าตัวนั้นจะรับผิดชอบ แต่ในสนามเนี่ยมันสะท้อนว่าเขากำลังหลงทางและกำลังแก้ตัวอยู่ ความพังพินาศแบบโคตรละเอียด โอนาน่าหลุดโลกพุ่งมั่วแถมออกมาตัดบอลพลาด ดาโลเล่นเหมือนตัวตลก เตะอัดมั่ว จับบอลลั่น เฟอร์เดริกสันยืนหลุดตำแหน่งจ่ายบอลผิดบ่อย แม็กควายพอใช้ประสบการณ์พยุงเกมไว้และโหม่งตีเสมอ เฮฟเว่นไม่มีพลังเกมรับไม่ช่วยสร้างความแตกต่าง แพทริกดอกรูมีแค่ความเร็ว แต่เปิดบอลหลุดลอยไปไหนก็ไม่รู้ อูกาเต้เล่นธรรมดามากไม่มี Impact คอบบี้ไมนูเชื่อมเกมได้ดีบ้าง แอสซิสต์ได้เด่นกว่าหลายๆคน อามัดเดียโลเล่งจังหวะจนลวนทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอัน คุนย่าพยายามมีส่วนร่วมแต่ก็ยังเล่นไม่ออก เชชโก้ครึ่งแรกยิงได้บ้าง ครึ่งหลังหายเงียบ เดลิกลงมาแล้วเกมรับดีขึ้น เติมเกมรุกได้ดีด้วย บูโน่สร้างชีวิตชีวาให้กับเกมรุกเมื่อถูกส่งลงสนาม เอมเบอโมลงมาซัดตีไข่แตกแบบคมกริบน่าจะเป็นตัวจริง เมาส์เล่นวิงแบ็กซ้ายได้ดีกว่าดอกูและดาโลนี่ขนาดเป็นตัวรุกนะเนี่ยเซิร์กซี่ครองบอลดีแต่ลงมาช้าเกินไป นี่คือความพังพินาศแบบโคตรละเอียดของนักเตะแต่ละคน จากผีแดงสู่ผีไร้เงา นี่ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ธรรมดา แต่มันคือความอับอาย การโดนทีมจากลีกทูเขี่ยตกรอบแปลว่าแมนยูไนเต็ดไม่ได้แค่เล่นแย่ แต่กำลังสูญเสียตัวตนของตัวเองไป ความมั่นใจและความน่าเกรงขามกลับหายไป รูเบนอโมริมต้องตอบคำถามตรงนี้ให้ได้ว่า เขานั้นจะสามารถดึงทีมนี้กลับมาจากจุดตกต่ำได้อย่างไร เพราะหากเจ้าตัวนั้นไม่รีบเปลี่ยนแปลงเนี่ยปีศาจแดงจะเหลือแค่ซากเงาในอดีตที่น่าขำขัน และไม่ใช่ทีมที่ลุ้นแชมป์อีกต่อไป